พร้อมจะเรียนกันหรือยังเด็กๆ เข้าที่กันได้แล้วจากพวกเธอคุณครูมาแล้ว คนไหนที่ยังไม่เข้าเรียนหัวหน้าห้องไปตามมาเลย เนี่ยฉันสอนพวกเธอเสร็จแล้วฉันจะต้องไปส่งสูตรให้เพื่อนๆเธออีกหลายเล่มเลยนะคะ มีเพื่อนๆเธอสั่งสูตรกาแฟมาหลายเล่ม แล้วจริงๆนะเอาจริงๆนะฉันอยากอวดจริงๆเลยลูกศิษย์ฉันแต่ละคน โอ้โห แบบเปี๊ยะปังกันมากแบบโอ๊ยปัวปังเออปัวปังกันมากเลยแต่ละคนแบบโอ้โหเอาผลงานมาอวดมาดามเปิ้ลเช้ามาเนี่ยมาแล้วผลงานเช้ามาก็มาแล้วผลงานซ้ายขวา โอ้ยมาดามปลื้มใจปลื้มปริ่มจริงๆนะคะ ดีใจกับลูกศิษย์ทุกคนที่พอเรียนคอร์สจากมาดามไปแล้วเนี่ยมันมันทำให้พลิกชีวิตเขามันทำให้ชีวิตเขามันดีขึ้นเยอะเลยนะคะเขาเอาผลงานมาอวดมาดามทุกวันเลยนะคะ จะเป็นช่วงเช้าเอ่ยจะเป็นช่วงดึกๆเอ่ยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับนักเรียนทุกๆคนเลยมาดามมาดามเต็มที่ในการสอน แล้วมาดามก็เต็มที่ในการให้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอพอเวลามาดามเห็นลูกศิษย์ไปได้ไกลได้ขนาดนี้เนี่ยมาดามแบบสุดยอดเลยกดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้เลยนะคะอ่ะมาว่ากันด้วยเรื่องคลิปของวันนี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆเธออีกนั่นแหละ ขอสูตรนี้กันเข้ามานะคะ อยากให้มาดามทำในส่วนของสูตรถุงกระดาษนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ง่ายแสนง่ายมากๆเลยนั่นคือ ชามะนาวสูตรถุงกระดาษนะคะ เข้าใจค่ะว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะหาคลิปมาดามไม่เจอเนาะเพราะมาดามทำคลิปไว้เยอะมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดามรีรันให้ใหม่สำหรับชามะนาวสูตรถุงกระดาษนะคะมาก็เริ่มเลยนะคะ ก็เริ่มจากที่ตักผงชาแดงนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้มาดามใช้ผงชาแดงของมาดามเองนะคะ ก็ตักมาเลยค่ะสองช้อนโต๊ะใส่ในถุงกรองชาเราค่ะ ถุงกรองชาเรานะคะสองช้อนโต๊ะใส่ลงมาเลยพวกเธอ อ่ะ คราวนี้เราก็เอาน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนมาที่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะพวกเธอใส่มาเลยน้ำร้อนสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จัดเต็มจ้ะ อ่าสูตรถุงกระดาษสูตรถุงกระดาษที่เพื่อนเธอขอมานะ โอเค คราวนี้พวกเธอก็ชักชาค่ะ ชักชาเทสลับไปมาห้าครั้งนะคะ เพื่อความหอมกลุ่นของชาเรานะคะ ว้าว สีสวยมากๆพวกเธอ สีสวยแล้วก็หอมกลุ่นมากเลย โอเคมากๆเลยนะคะ ก็ชักชากลับไปกลับมาแบบนี้นะคะห้าครั้งเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของร้านกาแฟโบราณเข้าใจป่ะ มันเป็นเสน่ห์นะคะ เวลาที่เราชักชาไปมาอย่างเงี้ย ลูกค้าที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาได้กลิ่นหอมละมุนนะ แล้วเขาก็จะอยากสั่ง เออ อดใจสั่งไม่ได้นะนะ มันจะได้กลิ่นหอมแบบนี้เนี่ย กลิ่นหอมเตะจมูกมากเลยตอนเนี้ยนะ พวกเธอก็เอากากชาออกได้เลยจ้ะ เอากากชาออกได้เลย เตรียมชงนะจ๊ะ เตรียมชงมา โอเค มาเริ่มกระบวนการชงที่ง่ายแสนง่ายเข้าคอนเซปต์ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลของจริงค่ะก็ใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลลงไปที่สามช้อนโต๊ะครึ่งค่ะเพื่อนๆดูนะ ตักขึ้นมาแล้วสะบัดค่ะน้ำตาลสามช้อนโต๊ะครึ่งนะคะหนึ่งแล้วนะตักขึ้นมาแล้วสะบัดเป็นสองช้อนแล้วนะตักขึ้นมาแล้วสะบัดเป็นสามช้อนและอีกครึ่งค่ะ อีกครึ่งหนึ่งนะคะใส่ลงมาค่ะ ความหวานลดได้เพิ่มได้นะคะ เอ่อแต่มาดามให้เทคนิคนิดนึงนะคะชามะนาว มันจะเขาเรียกอะไรอะ เวลาที่มีลูกค้าสั่งชามะนาวไม่หวานนะคะคุณเป็นแม่ค้าคุณต้องรู้นะคะว่าชาทุกชนิดถ้าลดความหวานมากเกินไปมันจะทำให้ฝาดชานะคะถ้าคุณลดความหวานสมมติเวลาลูกค้าสั่งว่าเอาชามะนาวไม่หวานอย่างเงี้ยคุณโอเคลูกค้าเอาไม่หวานงั้นตักน้ำตาลไปช้อนเดียวแล้วกันมาดามบอกได้เลยว่าฝาดนะคะน้ำตาลช้อนเดียวฝาดแน่นอนค่ะดังนั้นรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงเป็นฝาดฝาดเปรี้ยวๆอ่ะลูกค้าคุณกินได้หรือเปล่าล่ะถูกไหมดังนั้นคุณต้องรู้ค่ะว่าชามะนาวเอาแบบไม่หวานคุณจะต้องแจ้งลูกค้าทันทีเพื่อ save ตัวเองด้วยไม่งั้นลูกค้าก็จะบอกว่าคุณน่ะชงไม่อร่อยนึกออกไหมเออคุณจะต้อง save ตัวเองด้วยโดยการที่บอกลูกค้าว่าเออคุณลูกค้าคะเอ่อชามะนาวถ้าเกิดว่าเราลดหวานมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ฝาดชานะคะลูกค้ากินได้ไหมคะต้องถามลูกค้าด้วยนะลูกค้าเขาจะคือลูกค้าเขาไม่รู้กับเราไงคุณนึกออกไหมเขาไม่รู้กับเราหรอกเขาก็เอ้าเหรอเออเออถ้าอย่างนั้นก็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 ชงไปแล้วกันแต่ว่าไม่ไม่หวานมากนะพี่ไม่ชอบหวานมากคุณก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ มาดามใช้วิธีอย่างนี้นะคะก็สามช้อนโต๊ะนี่แหละแต่สะบัดน้ำตาลออกสะบัดสะบัดออกก็ใส่ลงไปใส่ลงไปคือสามช้อนโต๊ะเหมือนเดิมแต่สะบัดน้ำตาลออกแล้วเพิ่มมะนาวอีกนิดหนึ่งนะคะมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะไม่งั้นฝาดเปรี้ยวค่ะมาดามบอกได้เลยแล้วลูกค้าก็จะบอกว่าคุณน่ะชงไม่อร่อยนึกออกไหมทั้งๆที่เขาสั่งแบบไม่หวานนะคะอ่ะพอเราได้ชาแล้วนะคะเพื่อนๆก็จัดมาเลยมะนาวนะคะมะนาวมาดามจะใส่ลงไปที่สามสิบมิลลิลิตรนะคะ มะนาวสามสิบมิลลิลิตรนะ เออ เวลาที่ลูกค้าสั่งหวานไม่หวานอะไรก็แล้วแต่ บางครั้งตามใจลูกค้าน่ะได้แต่ว่าคุณก็ต้องดูด้วยว่ามันรสชาติมันได้หรือเปล่าล่ะเนาะ เออมันรสชาติมันไม่อร่อยอะก็ยังจะนั่งตามใจเขาอยู่มันไม่ใช่นะคุณต้องบอกเขาด้วยแจ้งเขาด้วยเพื่อ save ตัวเองด้วย นะไม่งั้นลูกค้าก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่อร่อยเลยว่ะร้านนี้แม่งรสชาติอะไรก็ไม่รู้นะคะโอเคใส่ลงมาเลยค่ะ เออ แล้วคุณก็แตะเกลือเล็กน้อยก็ได้ค่ะแตะเกลือเล็กน้อยนะคะแล้วก็ใส่ลงมา เนี่ย ชามะนาวถุงกระดาษง่ายแสนง่ายพวกเธอง่ายไหมล่ะเออเอากับเขาสินะต้องดูต้องย้ำนะอย่างที่มาดามย้ำอ่ะเออเวลาลูกค้าสั่งไม่หวานอ่ะดูด้วยไม่ใช่ตะบี้ตะบันตามใจลูกค้าสุดท้ายมันออกมาไม่อร่อยไงนึกออกไหมตักน้ำแข็งมาเลยครึ่งถุงค่ะอ่าถุงมาดามใช้ถุงขุ่นนะคะ ถุงขุ่นแปดคูณสิบสอง บางร้านใช้เจ็ดคูณสิบเอ็ดนะคุณดูเอาคุณเลือกใช้เอา อ่า ตักมาเลยน้ำแข็งครึ่งถุงค่ะ เนี่ยมันก็จะได้อย่างเงี้ยเธอ เนี่ยนะคะ เผื่อนิดนึงเพราะอะไร เพราะนี่คือน้ำร้อน เวลาเทลงไปแล้วน้ำแข็งมันยุบตัวลงนึกออกไหมเออ นั่นแหละ มาจัดมาเลย แล้วก็ใส่ตัว มะนาวหั่นแว่นลงไปจะได้มีกลิ่นหอมๆของมะนาวนะคะ ใส่ลงไปอีกนะ โอเค มา พวกเธอก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เมนูนี้มาดามขาย สามสิบ นะคะ พวกเธอก็เตรียมมัดปากถุงพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ โอเค อ้าวมาเลย เห็นไหมเรียบร้อยละสำหรับสูตรชามะนาวใส่ถุงกระดาษจ้า ไงล่ะจ๊ะ ไงล่ะจ๊ะ มาค่ะ ใส่ถุงพร้อมเสิร์ฟเลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ มาดามก็จะได้รีวิวให้พวกเธอดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงสำหรับชามะนาวสูตรใส่ถุงกระดาษของมาดามเปิ้ล ปัวจัดไปสิคะ รอรายชิม โอ้ย โคตรสุดยอดเลย ชิมอีกที อืม หรือว่าวันนี้ฉันแห้งวะ ฉันก็เลยกินแล้วฉันมีแรง เออ จริงๆนะ สงสัยเมื่อคืนจัดหนักไปหน่อย แห้ง อ่ะ โอ้ยมีแรง มีแรงเพื่อนๆ มันอมเปรี้ยวอมหวานมันโอเคมากเลยนะคะ กรณีชามะนาวไม่หวานไม่ลดน้ำตาลลงมากไปกว่านี้แล้วนะคะ ไม่งั้นฝาดแน่นอน มันจะออกเป็นฝาดๆเปรี้ยวๆ ไม่อร่อยค่ะ บอกได้เลยนะคะ กรุณาแจ้งลูกค้าด้วยเพื่อ save ตัวเองนะ โอเคนะคะ เคลียร์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยจ้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ